ถ้าเข้าใจไลฟ์นี้นะครับ มีคำถามมาเยอะมากเลยว่าหมอทีมการออกกำลังกายอะไรดีที่สุด บางคนก็บอกว่า หมอทีมอันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมหมอทีมถ้าออกกำลังกายแบบนี้จะช่วยให้ผอมลงไหมนะวันนี้ผมจะบอกความลับให้ว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งผมเจอเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยเจอแบบบังเอิญด้วยนะเจอแบบบังเอิญแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยมาเจอผมเนี่ยครั้งหนึ่งที่คลินิกก็หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็มาเห็นผมใน YouTube Facebook แล้วเขาก็ค่อยๆดูว่าเอ้ยสไตล์หมอทีมดูง่ายเนาะเน้นคุมอาหารออกกำลังกายนิดหน่อยแต่เนื่องจากตอนนั้นเขาตัวใหญ่มากเขาบอกว่าน้ำหนักเขาเป็นหลักร้อยโลนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 63ก็คือปีนี้จนกระทั่งถึงมิถุนายนก็กุมภามิถุนา ก็ประมาณ4เดือนกว่านะประมาณ4เดือนเขาบอกว่าเขาแค่คุมอาหารแบบที่ผมแนะนำนะแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ออกกำลังกายด้วยการเดินในช่วงแรกเขาบอกว่าจนถึงตอนนี้แค่4เดือนเองเขาลดไปประมาณ40กิโล ความสามารถนี้คุณสามารถลอกเลียนแบบในเรื่องของตัวเล็กลงได้หมอทีมไม่ได้บอกว่าทุกคนที่ฟังไลฟ์นี้แล้วจะลด40กิโลเท่ากันเพราะบางคนก็หนักแค่60ถ้าลด40ก็จะกลายเป็นเหลือ20กิโลก็คืออาจจะกลายเป็นกล่องอะไรเล็กๆนะวันนี้เราไม่ได้บอกว่าทุกคนจะลด40กิโลแต่ก็จะบอกว่าถ้าทุกคนเข้าใจว่าการลดความอ้วนน่ะมันมีธรรมชาติคล้ายๆกันไม่ว่าคุณจะทำนับแคล IF Keto CD Atkins Low Carb นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับหรือใช้สูตรหมอทีมก็ตามเราใช้หลักการง่ายๆคือเราใช้การผสมผสานจำไว้นะครับไลฟ์นี้สำคัญอยู่คำนี้ครับเราต้องใช้คำว่าผสมผสานผสมผสานยังไงก็ได้ที่ทำให้คุณสามารถดึงไขมันที่พุงมาเป็นพลังงานได้หรือคุณสามารถดึงไขมันสะสมมาเป็นพลังงานได้มา test นิดนึงตะกี้ใน YouTube เสียงไม่ดีนะครับ เสียงแตกๆนะครับกำลังคิดว่าเป็นจากมือถือหรือเป็นจากไมค์โอเคนะครับแอบฟังสิเสียงดีไหม อ้าวเสียงดีนะแสดงว่าไมค์ผมไม่เสียนะครับโอเคเดี๋ยวต้องไปปรับปรุงระบบนิดหน่อยนะครับมาโอเคสวัสดีแฟนๆทุกคนทั้งแฟนคลับคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับมาเดี๋ยวเราผมแชร์นิดนึงนะครับเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆในคลินิกผมจะสนใจ เดี๋ยวแชร์ให้คนไข้คลินิกดูหน่อยคนคลินิกโอเคมาเริ่มไลฟ์ได้นะครับเราจะไม่นอนเกิน4 ทุ่มเพราะว่านอนเกิน4 ทุ่มเดี๋ยวหน้าแก่นะ <laughs> นะคอนเซปต์เรานะเราจะไม่นอนเกิน4 ทุ่มเดี๋ยวหน้าแก่นะครับสวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับ ว้าวมีคนบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าป่วยนะครับเลยได้ฟังหมอทีมโอ้โหแฟนคลับหมอทีมนี่มีแต่คนคิดบวกจริงนะครับสุดยอดนะครับเพราะว่าคนคิดลบเราแบนไปหมดแล้วเอาไม่ใช่นะ บางคนบอกว่าทำไมแฟนคลับหมอทีมมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็บอกแซวๆไปบอกว่าอ๋อคนที่คิดลบเนี่ยผมแบนไปหมดแล้วนะครับที่เหลือเป็นคนคิดบวกที่ถูกคัดเลือกมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับโอเคนะครับคุณรุ้งบอกว่าตอนนี้มื้อเช้านะครับ ถ้าเราจะทานข้าวแป้งน้ำตาลทานได้วันละกี่กรัมก็ทานได้ครับ สำคัญแค่ว่าถ้าสูตรหมอทีมหมอทีมจะเลือกคุณค่าทางอาหารก่อนฟังผมอีกรอบนะครับหมอทีมจะไม่ได้มานั่งซีเรียสว่าคุณจะกินข้าวแป้งน้ำตาลเท่าไหร่สำคัญแค่ว่าเรากินสารอาหารครบไหมสมมติผมวาดรูปแบบนี้นะครับก่อนนะครับข้อ1นะครับผมขึ้นข้อ1เลยข้อ1นะครับเดินอย่างเดียวไม่ผอมต้อง ลด คาร์โบไฮเดรตด้วยนะครับ สำคัญง่ายผมสมมุติว่าผมจะแบ่งเป็น3มื้อนะครับมื้อที่1มื้อที่2มื้อที่3สำคัญนะครับ1 2และ3เวลาผมกินมื้อที่1มื้อที่2มื้อที่3นะครับสภาพจะเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะกินมื้อไหนก่อนผมจะกิน สารอาหารที่สำคัญก่อน แล้วค่อยตามด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นมื้อเช้าเนี่ยผมจะกินไข่4ฟองก่อนถ้าใครกลัวไขมันเยอะผมแนะนำกินไข่แดง1ไข่ขาว4ฟองไข่แดงแค่1ฟองแล้วเสร็จปุ๊บผมก็จะบวกด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่2ทัพพีสำหรับผู้ชายผู้หญิงอาจจะทัพพีหรือทัพพีครึ่งก็ได้แล้วก็ตามด้วยกับข้าวประมาณ2อย่าง เห็นไหมครับว่าผมกินสารอาหารก่อนคือกินโปรตีนวิตามินเกลือแร่จากไข่ก่อน กิน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ก่อนแล้วเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยกับข้าวซึ่งจะมีโปรตีนกับผักเป็นหลักเห็นไหมครับว่าผมทานสารอาหารก่อนแล้วเสร็จปุ๊บที่เหลืออาจจะมีนิดๆหน่อยๆเป็นพวกขนมเบเกอรี่ชาเขียวผมค่อยทานแต่คนส่วนใหญ่ผมบอกได้เลยว่าถ้าทานขนาดนี้ส่วนใหญ่จะได้สารอาหารครบแล้วสมองจะบอกเองว่า อิ่มแล้วนะไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องกินขนมในมื้อเช้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องกินนะครับแต่ผมอนุญาตให้กินได้ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่ายังมีความอยากอยู่แต่กี้ใน YouTube มีคนถามว่าทำไมเขากินตลอดทั้งวันโดยที่เขาไม่อิ่มเลยผมบอกว่าจริงๆแล้วร่างกายอิ่มแล้วพุงกลางและอิ่มแล้วแต่เนื่องจากลำไส้เราเนี่ยมันเหมือน การเดินรถทางเดียวเวลาคุณกินจากปากเข้าไป ข้างล่างก็กำลังย่อยอยู่ดังนั้นถ้าคุณจะให้แบบอิ่มแบบแน่นตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอาหารที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันจะกำลังขยับตัวลงไปที่ก้นพอถึงที่ก้นปุ๊บคุณก็ถ่ายออกข้างบนก็ว่างอีกแล้วคุณก็กินมันเข้าไปอีกงั้นมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออิ่มตลอดเวลามนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรู้สึก พุงกลางสักเช้ากลางวันเย็นแล้วหลังจากนั้นเขาอยู่ได้ด้วยสารอาหารดังนั้นความรู้สึกของการที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่อิ่มจริงๆแล้วเราอิ่มแล้วแต่เรายังอยากอยู่ผมเน้นคำนี้นะเราอิ่มแล้วแต่เรายังอยากอยู่นะครับสำคัญมากเลยนะครับถ้าเข้าใจเรื่องนี้จะรู้เลยว่านะครับ ความอยากนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนไม่ใช่ความหิวหรอกนะครับความอยากเป็นส่วนใหญ่ที่ทำให้เราอ้วน ดังนั้นถ้าเราเข้าใจข้อนี้นะผมพูดแค่มื้อเช้ามื้อเดียวทุกคนจะเริ่มเห็นภาพแล้วอ๋อหมอทีมไม่ได้ให้กินอะไรก็ได้หมอทีมให้กินสารอาหารก่อน สารอาหารอย่างที่บอกนะอีกรอบนะไข่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็กับข้าวแล้วเสร็จปุ๊บคุณถึงจะทานสิ่งที่ต้องการได้เหมือนกันมื้อกลางวันผมจะเน้นง่ายๆครับกินครึ่งหนึ่งของมื้อเช้ามื้อเช้าสมมุติบางคนบอกว่าอยากจะกินครึ่งหนึ่งของมื้อเช้าก็กะโดยประมาณว่ามื้อเช้ากินข้าว2ทัพพีกลางวันก็กินทัพพีเดียวถ้ามื้อเช้ากินข้าวทัพพีเดียวกลางวันกินครึ่งทัพพีแบบนี้เป็นต้นส่วนมื้อเย็นเนี่ยผมกินได้เต็มที่เลยแต่ว่าเน้นแค่โปรตีนกับผักอย่างเช่นหมูกระทะชาบูหมูจุ่ม MK แต่เลือกเฉพาะโปรตีนกับผักวันนี้มีงานแต่งงานเพื่อนอ๋อลืมไปช่วงโควิดเขาห้ามแต่งงานงานช่วงนี้มีงานเลี้ยงเพื่อนชวนไปงานเลี้ยงเราก็กินเฉพาะโปรตีนกับผักถ้าเกิดตอนเย็นเราอยากกินนะครับ อาจจะเป็นชาบูชิเราก็ไปกินชาบูชิแต่เลือกเฉพาะโปรตีนกับผักเย็นนี้เราอยากกินปลาเราก็เลือกอาหารที่มีปลาแล้วก็ผักแค่นั้นเองถ้าเราเข้าใจนะเราก็จะรู้เลยว่าเราสามารถกินสารอาหารไปก่อนได้แล้วถ้าไม่อิ่มตอนเช้านะครับไม่อิ่มก็คือท้องอยู่นิดหน่อยเราอาจจะกินขนมเท่าที่เราอยากกินได้แต่ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันสำคัญตรงนี้นะครับหมอทีมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องกินเบเกอรี่ทุกวันตอนเช้าหมอทีมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องกินอัดเข้าไปนะครับมื้อเช้าอย่างราชานี่หมอทีมบอกอัดเข้าไปเลยไม่ได้แบบงานนะถ้าเราบอกว่าร่างกายเราตอบสนองด้วยการอิ่มแล้วเราก็หยุด แค่นั้นเองนะครับเราก็หยุดนะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ คุณครูเข็มบอกว่าหมอทีมหล่อมากขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหเป็นคำชมที่ตัวลอยเลยนะครับขอบคุณมากเลยเราต้องหล่อเพื่อชาติจำไว้นะครับใครที่เวลามีคนชมว่าหล่อสวยนะครับให้พูดคำว่าขอบคุณใช่ผมก็พูดว่าขอบคุณแค่นั้นก็พอนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เขาชมเราเราขอบคุณนะครับเราจะได้ทั้งความสุขและเขาก็ได้ความสุขที่เขาได้ชมเราด้วยนะอย่าลืมนะครับเทคนิคนี้สำคัญมากเลยต่อ mindset นะครับทุกๆความสำเร็จข้อ1นะครับคือเดินอย่างเดียวไม่ผอมต้องคุมอาหารด้วยนะครับดังนั้นสารอาหารสำคัญข้อที่2คือการเดินเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เหนื่อยมาก เวลาที่เราเริ่มเดินนะเราจะรู้สึกเลยว่าชีวิตเราเริ่มนับหนึ่งแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มลดความอ้วนโดยการเริ่มเดินเราจะรู้สึกว่าเราก้าวออกมาจาก comfort zone แล้วคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จในการลดความอ้วน 90% เลยนะครับเกิดจากการที่ไม่ได้ออกจาก comfort zone กินเหมือนเดิมไม่ออกกำลังกายเหมือนเดิมนอนดึกเหมือนเดิมนะแล้วก็ใช้ชีวิตเดิมๆกินขนมก่อนกินข้าวที่หลังเห็นไหมครับว่าสังเกตไหมครับว่าเรามี comfort zone ของเราจึงทำให้เราอ้วนแต่ถ้าเราเริ่มเดินซึ่งการเดินมันง่ายอ่ะสมมุติว่าคุณบอกว่าไม่มีอะไรเลย คุณใส่รองเท้าแตะที่คุณมีอยู่หรือรองเท้าทำงานแล้วคุณก็ไปเดินหน้าบ้านก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วมันไม่เหนื่อยแล้วมันง่ายคุณสามารถพูดปุ๊บอย่างเช่นตอนเนี้ยฟังหมอทีมอยู่ถ้าข้างหน้าบ้านพอเดินได้ก็ถือมือถือไป ให้อยู่ในระยะที่มี Wi-Fi แล้วคุณก็เดินออกไปแล้วคุณก็ไปเดินเดินเล่นอ่ะฟังผมก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาข้างหน้าบ้านแบบนี้คุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยเดินมันง่ายใช่ครับดังนั้นการเดินนะครับสำหรับแฟนคลับผมคนนี้ก็เช่นกันครับมันง่ายมันไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากครับข้อที่3นะครับเดิน1ชั่วโมงติดต่อกันนอกจากไม่เหนื่อยมากแล้วนะครับยังช่วยเผาผลาญพลังงานได้390แคลอรี่ด้วย บางคนบอกว่า390แคลอรี่เทียบเท่ากับอะไรเทียบเท่ากับการที่คุณวิ่งไม่หยุดเลยตลอด30นาทีว้าว ฉันแค่เดินไม่เหนื่อยด้วยนะแทบจะไม่เหนื่อยเลยได้390แคลอรี่เท่ากับคนที่วิ่งติดต่อกัน30นาทีซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าให้หมอทีมวิ่งครึ่งชั่วโมงในช่วงที่เริ่มต้นลดความอ้วนหมอทีมเคยน้ำหนัก85กิโลรอบเอว38นิ้วมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเวลาเราวิ่งแบบนี้สักพักหนึ่งหมอทีมก็จะถูกกระตุ้นให้เป็นเข่าเสื่อมข้างซ้ายซึ่งตอนนั้นก็เป็นจริงๆเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยที่คิดสูตรนั่งเฉยๆก็ผอมได้เพราะว่าในช่วง2สัปดาห์แรกเนี่ยเราดันทุลังโดยการไปวิ่งในขณะที่น้ำหนักตัว84กิโลแล้วมันก็เคยมีการกระแทกลงไปที่เข่าแล้วทำให้เข่าเสื่อมเนี่ยที่เคยเป็นจากการเล่นบาสเกตบอลตอนม.3 เนี่ยมันกำเริบขึ้นมาคุณเห็นไหมครับว่าเราเดินอย่างเดียวมันปลอดภัยกับเข่าด้วยข้อที่4นะครับระหว่างเดินคุณสามารถจิบน้ำได้ด้วยเวลาคุณออกกำลังกายอย่างอื่นอย่างเช่น weight training คุณอาจจะต้องพัก นะครับแต่เดินนี่แปลกมากเลยคุณถือน้ำขวดหนึ่งนะครับอีกมือนึงเป็นมือถือยังได้เลยนะครับดูมือถือไปด้วยแล้วเสร็จปุ๊บก็ดื่มน้ำไปด้วยได้ดื่มน้ำพวกนี้ไม่ค่อยจุกเพราะว่าเวลาเดินเรื่อยๆเนี่ยร่างกายไม่ได้ถูกกระแทกหรือเขย่ามากทำให้เราสามารถจิบน้ำได้พอเราจิบน้ำเปล่าเกิดอะไรขึ้นครับคือเราหิวน้อยลงคนส่วนใหญ่ที่ออกกำลังกายแล้วหิวมากขึ้นเพราะว่าร่างกายขาดน้ำร่างกายขาดเกลือแร่ร่างกายขาดโซเดียมกับโพแทสเซียม แล้วเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอร่างกายบอกว่าหิว สมองเราก็แปลไม่ออกเนาะว่าหิวเนี่ยต้องการโซเดียมโพแทสเซียมหรือต้องการน้ำเราก็ไปกินขนมหวานกินนู่นกินนี่เพราะเรารู้สึกว่าเราหิวแต่จริงไม่ใช่ครับร่างกายต้องการแค่เกลือแร่ 2-3 ตัวบวกกับน้ำนะครับประมาณ500 ซีซีหลังจากออกกำลังกายขึ้นอยู่กับปริมาณการเสียเหงื่อนะครับข้อ5นะครับ ข้อ5คือกล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงมากขึ้นคุณจะเริ่มอนาคตคุณจะวิ่งได้แฟนคลับคนนี้เหมือนกันครับที่บอกว่าลดได้40กิโลเนี่ยช่วงแรกเขาเดินอย่างเดียวเพราะว่าน้ำหนักตัวเขาเยอะแต่พอเขาเริ่มเดินกล้ามเนื้อขาเขาจะใหญ่ขึ้นบางคนบอกว่ากล้ามเนื้อตรงไหนใหญ่ขึ้นผมวาดรูปให้ดูได้นะครับเวลาที่เราเดินนะสังเกตนะมันจะแปลกมากเลยนะครับ เวลาที่เราเดินนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นตัวการ์ตูนนะตัวนะครับขาแล้วก็แขนเวลาที่เราเดินนะครับสะโพกตรงนี้นะครับสองข้างจะเริ่มแข็งแรงขึ้นต้นขากับขาตรงนี้จะเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วพอกล้ามเนื้อกับสะโพกเราแข็งแรงขึ้นต่อไปอนาคตนะครับ ข้อต่อต่างๆตั้งแต่สะโพกข้อสะโพกข้อเข่าข้อเท้าเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเนื่องจากกล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นด้วยมันจะไปด้วยกันเลยกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้นไปพร้อมๆกันมันจะทำให้อนาคตเราสามารถเปลี่ยนจากเดินเป็นเดินสลับวิ่งได้ดังนั้นสูตรนั่งเฉยๆก็ผอมได้เทคนิคการลดความอ้วนที่คน 99% ไม่รู้ในกลุ่มปิด IF หรือคีโตผมจะเน้นแค่นี้คือช่วงแรกเดินก่อนสักพักเดินสลับวิ่งได้แค่นี้คุณก็เข้าสู่เส้นชัยในการลดความอ้วนแล้วเพราะแค่เดินสลับวิ่งผมก็การันตีเลยว่าร่างกายก็ใช้พลังงานตั้งแต่หัวจรดเท้าเพราะเวลาคุณวิ่งนะคุณจะเริ่ม สับแขนทำให้กล้ามเนื้อแขนเนี่ยทำงานเวลาคุณวิ่งนะครับคุณจะต้องเกร็งช่วงลำตัวตรงกลางอยู่แล้วนะครับแล้วเวลาคุณวิ่งคุณจะใช้กล้ามเนื้อสะโพกจนถึงขาสังเกตไหมคุณใช้หมดเลยอะนะครับแม้แต่หน้ากับศีรษะเนี่ยเราก็ต้องประคองไว้ดังนั้นการวิ่งเป็นการใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวโดยที่คุณไม่รู้ตัวมันเลยสามารถช่วยให้เกิดการเผาผลาญพลังงานได้ค่อนข้างเร็วนะค่อนข้างเร็วแล้วก็ต่อเนื่องด้วยบางคนสงสัยว่าลักษณะการเผาผลาญเนี่ยมันเยอะไหมอย่างที่บอกข้อ3คือ390แคลต่อ1ชั่วโมงแหละถามว่าพวกนี้มันส่งผล หลังจากหยุดวิ่งเหมือนพวก HIIT หรือ after burn effect ไหมส่งผลเหมือนกันนะครับถ้าเราเดินสลับวิ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะช่วยเรื่องนี้เดี๋ยวภาพให้ดูนะครับ ภาพให้ดูเวลาที่เราเดินสลับวิ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะส่งผลแบบนี้ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่อง after burn effect นะครับเป็นอย่างนี้อันนี้คือกราฟพลังงานอันนี้คือกราฟเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นมาตอนเช้าพลังงานเราก็จะเริ่มถูกใช้มากขึ้นมากขึ้นระหว่างวันแล้วเราจะค่อยๆลดลงแบบนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราออกกำลังกาย ด้วยการเดินมันจะขึ้นแบบนี้ฟุ๊บ แล้วมันจะค่อยๆเห็นไหมครับมันจะใช้พลังงานระหว่างวันเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับมากกว่าการที่ไม่ออกกำลังกายหรือมากกว่าการที่เราไม่ได้เดินสลับวิ่งเลยนะครับอยู่จำนวนหนึ่งทำให้เราสามารถเขาเรียกเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานให้เกิด after burn effect ได้เล็กน้อยนะครับขนาดแค่เดินกับวิ่งเบาๆนะครับ ข้อที่6นะครับการเดินเนี่ยมันลดความเครียดด้วยหลายคนนะผมมีนักเรียนหลายคนเลยบอกว่าเนี่ยเขาออกกำลังกายวันละ3ชั่วโมงฟังไม่ผิดนะเขาบอกว่าเขาออกกำลังกายวันละ3ชั่วโมงแต่นะครับเขาไม่ผอมลงผมบอกได้ว่าเกิดจากความเครียดเพราะเวลาเราเครียดประจำเดือนจะมาไม่ปกติมีคนถามผมหลายหลายคนเลยทั้งใน YouTube และ Facebook นะบอกว่าคุณหมอช่วงนี้ประจำเดือนมา ผิดเวลามาบ้างไม่มาบ้างหรือเดือนหนึ่งมา2ครั้งหรือบางคนบอกว่าไม่มาเลยตลอด1เดือนนี้ในขณะที่ไม่มีแฟนด้วยนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดจากความเครียดนะครับเวลาร่างกายเราเครียดร่างกายจะไปทำให้ฮอร์โมนเสียสมดุลพอฮอร์โมนเสียสมดุลประจำเดือนเลยมาผิดปกติดังนั้นเห็นไหมครับว่าการออกกำลังกายมากเกินไปหรือการเครียดหรือจดจ่อกับการ คุมอาหารหรือลดความอ้วนมากจนเกินไปมันส่งผลทางอ้อมให้ประจำเดือนมาผิดปกติด้วยดังนั้นเวลาที่เราเดินเนี่ยมันจะรู้สึกง่ายไม่ยากจนเกินไปไม่เครียดกับร่างกายจนเกินไปแล้วทำให้ประจำเดือนเนี่ยค่อนข้างมาปกติได้ง่ายแล้วก็การเผาผลาญพลังงานก็จะดีแล้วลดความเครียดได้ดีด้วยมีงานวิจัยพบว่าเวลาที่เราหลังเลิกงานแล้วเราไปเดินในสวนสาธารณะเห็นอะไรสีเขียวๆหน่อยนะครับสูดอากาศสดชื่นมันทำให้ความเครียดลดลงพอความเครียดลดลงอัตราการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้น ไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ครับเมื่อเราความเครียดลดลงการเผาผลาญพลังงานก็จะเพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นเราอาจจะออกกำลังกายตอนเช้าแล้วเราก็เดินตอนเย็นเบาๆแค่นี้ก็ได้นะครับถ้าบางคนกลัวว่าออกกำลังกายตอนเย็นแล้วจะทำให้นอนไม่หลับนะก็ออกกำลังกายโดยการเดินเบาๆตอนเย็นก็ได้นะครับ ข้อ7นะครับการเดินแปลกมากเลยมันเพลินมันเพลินนะมันเพลินแบบคุณสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้อย่างเช่นเวลาเดินคุณสามารถดู Netflix ดูซีรีส์เกาหลีได้นะครับบางคนบอกว่าใช้อันนี้แหละเป็นแรงบันดาลใจเพราะบางคนบอกว่าถ้าให้ออกกำลังกายไม่ออกอ่ะถ้าให้ลดความอ้วนเฉยๆนะพวกความสวยไม่ออกแต่ถ้าเกิดให้เดินบนลู่วิ่งหรือให้เดินในสวนสาธารณะเดินหน้าบ้านเดินในหมู่บ้านแล้วให้ดูซีรีส์เกาหลีด้วยโอเค นะครับอย่างเช่นพี่บอยวิสุทธิ์แสงอรุณเลิศผมเคยได้ยินเขาพูดอยู่ ในคลิปหนึ่งนะครับเขาเคยบอกว่าตอนเขาออกกำลังกายเขารู้เลยว่าถ้าให้ออกกำลังกายเฉยๆตัวเขาจะไม่ออกเลยแต่พี่บอยวิสุทธิ์เนี่ยใช้วิธีการคือทุกครั้งที่อยากดูซีรีส์เกาหลีต้องไปดูบนลู่วิ่งเท่านั้นอันนี้เทคนิคนะฟังชัดๆช้าๆนะครับใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายนะครับแต่ชอบดู Netflix ดูซีรีส์เกาหลีนะครับดูมือถือชอบฟังเพลงนะครับ ให้ฟังเพลงดูซีรีส์เกาหลีนะครับดู Netflix เฉพาะตอนที่เดินเท่านั้นแล้วคุณจะรู้เลยว่าทุกครั้งที่ฉันอยากทำสิ่งที่ฉันชอบฉันจะไปเดินโอ้โหแล้วคุณจะได้2เด้งเลยคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบคือการดู Netflix ซีรีส์เกาหลีนะครับฟังเพลงไปพร้อมกับการออกกำลังกายว้าวอันนี้สุดยอดมากเลยนะครับข้อ8นะครับคือการ ที่เราเดินช่วงแรกนะครับอย่าหยุดถ้าเดินช่วงแรกแล้วต้นขาใหญ่ขึ้นเพราะอย่างที่ผมบอกครับรูปนี้จำได้ไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเดิน คนที่กล้ามเนื้อฝ่อมาตลอดเลยที่ผ่านมาทำให้คุณอ้วนอีกรอบนะครับเวลาที่กล้ามเนื้อเราฝ่อกล้ามเนื้อเราจะน้อยทำให้การดึงไขมันมาใช้ได้ยากทำให้เราอ้วนขึ้นพอเราไปออกกำลังกายร่างกายจะปรับตัวครับเพราะเราไม่เคยได้ออกกำลังกายมานานแล้วมันจะทำให้ตรงสะโพกนะครับใหญ่ขึ้นคุณจะรู้สึกว่าใส่กางเกงแล้วแน่น คุณจะรู้สึกว่าต้นแขนต้นขาเนี่ยใหญ่ขึ้นต้นแขนตรงหัวไหล่อาจจะใหญ่นิดหน่อยเพราะว่ามันไม่เคยถูกเหวี่ยงเยอะๆมาก่อนสังเกตไหมครับว่าพอสะโพกต้นแขนต้นขาใหญ่ขึ้นหัวไหล่ใหญ่ขึ้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยเล็กลงช่วงแรกมันเป็นการปรับตัว curve มันเป็นแบบนี้เวลากล้ามเนื้อนะครับมันจะปรับตัวแบบนี้สมมุติว่าด้านนี้คือขนาดของกล้ามเนื้ออันนี้คือเวลาช่วงแรกกล้ามเนื้อของคุณมันจะใหญ่ขึ้นชั่วคราวแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะลง แล้วก็เล็กลงสังเกตไหมครับว่ากล้ามเนื้อมันขึ้นแล้วมันก็ลงได้สบายใจได้นะเพราะว่าผมก็เป็นแบบนี้ตอนแรกนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าแฟนชอบแซวบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่มีก้นเลยพอออกไปวิ่งช่วงแรกก้นมาเป็นก้อนๆเลยแต่พอเดินไปวิ่งไปเดินไปวิ่งไปแค่นี้เดินสับวิ่งแค่นี้สักประมาณ3เดือนมันจะค่อยๆเล็กลงดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับผมให้ตัวเลขง่ายๆ3เดือนแรกต้นขาหัวไหล่สะโพกจะใหญ่ขึ้นเพราะร่างกายปรับตัวอย่าเพิ่งท้อและอย่าเพิ่งหยุดเดินเด็ดขาดให้เดินหรือวิ่งไปเรื่อยๆแล้วผลสุดท้ายมันจะค่อยๆเล็กลงนะผมให้เทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่ชอบเดินก้าวยาวๆแล้วทำให้สะโพกกับน่องใหญ่แนะนำให้เดินสั้นลงเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าเวลาที่เราเดินก้าวยาวๆมันจะทำให้สะโพกน่องต้นขาใหญ่ใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษดังนั้นให้เดินช้าๆ ให้เดินช้าๆแล้วเดินด้วยความเร็วคงที่แล้วก้าวสั้นๆเดินช้าความเร็วคงที่ก้าวสั้นๆผลสุดท้ายเดินแบบนี้หรือวิ่งช้าๆวิ่งด้วยความเร็วคงที่วิ่งโดยการก้าวสั้นๆจะทำให้ขากับสะโพกค่อยๆเล็กลงหลังจาก3เดือนที่คุณออกกำลังกายไปแล้วนะครับข้อ9ข้อสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะตอบคำถามกันข้อ9นะครับการเดินมันง่าย มันง่ายขนาดไหนการเดินมันง่ายจนคุณไม่จำเป็นต้องมีใบ cert การเดินมันง่ายจนคุณไม่จำเป็นต้องมีกูรูมาสอนว่าเดินยังไงการเดินมันง่ายโดยที่คุณไม่ต้องจบปริญญาตรีปริญญาโทหรือด็อกเตอร์การเดินมันง่ายคุณสามารถทำได้พรุ่งนี้เลยหรือแม้แต่ตอนนี้ที่ฟังไลฟ์ผมอยู่ดังนั้นในเมื่อมันง่ายคุณอย่าลืมทำนะครับแฟนคลับผมเนี่ยมีหลายคนมากเลยที่ลดเป็น10 กิโลรอบเอวลดหลายนิ้วนะครับโดยการที่แค่เดินแล้วพอเดินได้เก่งก็เริ่มเป็นเดินสลับวิ่งทำแค่นี้เองแล้วคุณอย่าลืมนะครับการออกกำลังกายกับการคุมอาหารมันต้องไปด้วยกัน นะครับโอเคแจ้งข่าวนิดนึงนะครับมีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าสั่งสินค้าหมอทีมนะครับที่อยู่ใน Shopee แล้วก็ใน Lazada ไม่มีแล้วนะครับใครสั่งใน Lazada ไม่ใช่ของหมอทีมนะครับใครสั่งใน Shopee ก็ไม่ใช่ของหมอทีมนะครับหมอทีมจะอยู่ในเพจที่ชื่อว่า365